คือ วันนี้เนี่ย มันคือการต่อสู้นะครับของประชาชนเอาละฮะเดี๋ยวผมเปิดสายหน้าไมค์คุยกันสัก สี่ห้า สายนะครับศูนย์ แปด สี่นะครับ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับตอนนี้ก็ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับเมื่อกี้นี้เป็นการ เอ่อสกายนะครับผ่านกันนะครับมายังเอ่อ ประเทศไทยนะครับ ของพี่มินาซังครับพี่มินาซังนี่น่าจะอยู่แถวแถว นอร์เวย์หรือยังไงนี่แหละฮะผมไม่มั่นใจนะฮะอ๋อเบลเยียมเบลเยียมนะครับน่าจะอยู่ที่เบลเยียม ก็นะครับจัดรายการออกอากาศเชื่อมโยงกันเสียงอาจจะ delay กันบ้างนะครับเป็นบางส่วนนะฮะ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
หนุ่มเปล่า
ครับใช่ครับ
เออนี่พี่ปองนะเพิ่งกลับมาจากจังหวัดเดี๋ยวเขาร่วมคนด้วยคนนะ
ครับ
มีอะไรก็เป่านกหวีดกันหน่อยนะ
ครับพี่ฮะครับ
กลับมาสู้ต่อไปอยู่ต่างจังหวัดนาน
ฮะ ดีพี่ครับฮะ
เออเดี๋ยวจะมาสู้กับหนุ่มนี่แหละนะ
ครับพี่ดีฮะเยี่ยมครับฮะ
โอเค
ครับพี่ครับ
ระวังตัวหน่อยมีอะไรก็บอกกันหน่อยนะ
ครับผมครับพี่ฮะ
โอเคพวกเสื้อแดง มีเป็นยี่สิบกว่าคนของพี่
ครับเยี่ยมเลยพี่นะ
เดี๋ยวจะเข้ามาร่วมกันเลย
ครับ ดีฮะ
โคตรแม่งให้หมดเลย
ครับ
ไอ้พวกชั่วๆล้างไม่ออกให้หมดเลยมันสู้ไม่ได้ก็ยอมแม่งตายเลย
ฮะ เนาะ
อ่า
ครับ
นะรุ่นลูกรุ่นหลานมันจะได้สบายไง
เนาะครับอืมฮะครับพี่
เออนะ โอเคโอเคแค่นี้นะสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับฮะ นะครับ ใครที่คิดร่วมกันนะฮะเอาท่านลองมีความคิดยังไงท่านลองเสนอแนะมาฮะเพราะว่า ทุกคนร่วมกันแล้วนะครับท่านก็ ลองเสนอแนะมาครับว่าเป็นแบบไหน สวัสดีครับ เชิญครับ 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 นะฮะ ขออนุญาตตัดสายนะครับเพราะว่า เอ่อ น่าจะไม่ได้ยินนะครับนะครับเอาละฮะครับท่านก็โทรเข้ามาแล้วกันนะครับได้พูดได้คุยกันนะครับ วันนี้เนี่ยมันเป็นวันหยุดแล้วพรุ่งนี้วันหยุดชดเชยนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราได้คุยกันนะฮะหลายคนคาใจหลายคนข้องใจ นะครับแต่ผมเนี่ย กับ กับโกติเนี่ยนะฮะแล้วก็สอนรักเนี่ย เราก็จะลุยกันครับเรามีทิศทางเรามีแนวทางที่ชัดเจนของเราที่จะก้าวเดินไปแบบนี้ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ฮะเพื่อให้ สังคมเนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบของมันสักทีหนึ่งถ้าเราไม่รวมตัวกันเราก็ช่วยใครไม่ได้ฮะ แต่ถ้าเกิดเรารวมกันได้เนี่ยเราจัดการได้ทุกอย่างฮะ ที่ท่านไม่ชอบที่ท่านชอบอะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้มันมีความชัดเจนนะครับ ผมเองผมก็ ผมก็เหนื่อยนะฮะที่เดินทางมาแบบนี้ที่มาแบบนี้เนี่ยมันก็เจออุปสรรคเยอะนะครับ บางครั้งเกือบเอาชีวิตไม่รอด บางครั้งก็เจออุปสรรคนะครับไปขัดขวางผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยมันมันหลายเรื่องครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียว เพราะการทำเสื้อแดงเนี่ย บางคนก็หวังผลประโยชน์จาก จากคะแนนเสียงนะครับที่จะได้รับบางคนก็ ทำเสื้อแดงเพราะว่า ต้องการ ฐานการเมืองอะไรทำนองนี้ครับมันมันเยอะแยะไปหมดฮะแต่ส่วนที่ผมทำเนี่ยบอกตรงว่ามันไปขวางผลประโยชน์ทำไมแกนนำคนเสื้อแดงถึงไม่ได้รับการสนับสนุนเพราะสาเหตุนี้ฮะ น้อยมากครับที่จะสนับสนุน ต่างจังหวัดนี่มีปัญหากันทุกจังหวัดนะครับเรื่องนี้ ผมก็พยายามที่จะพูดคุยกับพี่น้องหลายๆจังหวัด แต่ว่ามันมันเป็นเรื่องที่เหนื่อยนะฮะมันเป็นเรื่องที่ยากยากมากไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องที่ทำกันง่ายๆเป็นเรื่องที่ยากฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางการต่อสู้เนี่ยมันจึงมันจึงต้องฉีกมาอีกรูปแบบหนึ่งผมเองก็อยากจะให้นปชเดินตามแนวทางของนปชนะครับที่นปชทำไป พวกผมเนี่ย นะครับอย่างโกถีอาจจะอาจจะ บ่นนิดหน่อยนะฮะอาจจะมองดูเป็นแดงนอกคอกไม่ใช่แดงนอกคอกหรอกฮะ คือเรามีสิทธิเสรีของเราที่เราจะแสดงออกเรามีสิทธิเสรีที่เราจะสามารถ พูดออกไปได้นะฮะ สวัสดีครับ
ครับผมแดงนครลำปางครับ
ครับผมครับ
สู้ๆครับสนับสนุน
ครับนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าหากว่าเราปล่อยให้อัยการทำ
ครับ
อะไรไม่รู้จักขอบเขตอ่ะ
ครับ
เพราะอย่างนี้ก็เหมือนกับไอ้ไอ้ตุลาการอ่ะเขา เขาตั้งกฎหมายโดยไม่ได้ผ่านรัฐสภาโดยไม่ผ่านสภา
ครับ ครับ ครับ
ก็มีอะไรเดี๋ยวอีกหน่อยก็ไม่ต้องผ่านมีเรื่องส่งฟ้องศาลเลย
ฮะ ครับ
แล้วอัยการตกงานแล้วเขาจะไปทำอะไรกิน
ครับ
เขาไม่รู้เขาทำนาเป็นหรือเปล่า
ครับ
สนับสนุนแล้วที่มัน
นะ ครับฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ คือ คือแนวทางเนี่ยนะผมบอกว่ามันสำคัญฮะ คือแต่ละคนแยกหน้าที่กันทำแบ่งหน้าที่กันทำแต่ตัวผมที่มันสุดโต่งเนี่ยดูเหมือนสุดโต่งเนี่ยเป็นเพราะว่า มันมันทำเล่นไม่ได้ฮะ เพราะว่าผมถามว่ากลัวไหมกลัวนะฮะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนเมื่อก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนั้นอีกคือสิ่งที่ผมกลัวผมต้องรีบตัดไฟเสียแต่ต้นลม ต้องรีบชิงทำก่อนนะฮะรอให้เขาชิงข้อเรามีแต่ถ้าเราเราโดนทันทีเลยฮะเพราะฉะนั้นในโอกาสที่มีเราต้องรีบทำครับ ผมก็ ผมไม่มั่นใจนะฮะผมบอกตรงว่าผมไม่มีความมั่นใจเลยว่าผมจะมีแนวร่วม สัก ห้าร้อยคนสักพันคนไหม นะผมก็ยังยังคิดว่าอยู่ว่าน่าจะน่าจะน่าจะหวังได้แค่นั้นเองนะครับก็คือทำใจฮะแต่ก็ต้องสู้นั่นแหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับนายดีแดงผม
ครับ ครับผมครับ
ถ้าผมครับลองสาวเสียงพี่น้องเราลองดู
อ่าฮะ
จะวิธีไหนก็ลองศึกษากันนะครับนะ
ครับฮะ
เห็นด้วยครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับพี่ครับ
นะ คือที่ ลุยเลยครับผม
ครับครับ
อ่าลองแต่พี่น้องลองดูแล้วก็แต่ไม่รู้วิธีไหนเรียกไม่คุยหรืออะไรไง
อืม
ดู
ฮะ
ตามที่ว่ามีหมายเลข ของกลุ่มผู้กล้าเราเนี่ยก็ลองดูนะครับนะ
ครับ ฮะ
โอเคครับผมให้กำลังใจครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีฮะ ก็คงจะหวังได้กับพี่น้องที่มีอยู่เท่านี้ละฮะก็คือ สมาชิกก็น่าจะพันพันคนฮะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องหนุ่มพี่เห็นด้วยนะพี่ร่วมด้วยนะ
ครับ ครับฮะ ขอบคุณมากเลยครับฮะ
ค่ะ ค่ะพี่ฟังแล้วพี่ชอบ
ครับ
พี่ร่วมด้วย
ครับ
เห็นด้วย
โอ้ขอบคุณมากพี่ครับ
สู้นะ
ครับผมฮะ
เราสู้มาตั้งนานแล้วสู้นะหนุ่ม
เนาะครับ
จ้า
ครับ ขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วฮะว่า เรา เราแค่เนี้ยผมก็เข้าใจนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนฮะ ว่าว่ามันหนัก ว่ามัน มันไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วครับนะฮะผมก็ผมก็คิดอย่างนั้นนะผมไม่ผมไม่รู้หรอกครับว่ามันจะมันจะไปแบบไหนมันจะเป็นแบบไหนด้วยซ้ำไปไม่รู้ฮะ แต่ก็คือหวังให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อย ให้ได้นะครับเอาเท่าที่ได้ เพราะว่ากำลังเราแค่นี้ power เราแค่นี้เนี่ยมันจะทำอะไรเหนือกว่านี้มันก็คงไม่ได้ฮะ ก็ต้องยอมรับชะตากรรมตัวเองต้องยอมรับว่า ถ้ามันถึงวันนั้นก็ต้องเป็นฮะ ถ้าจะต้อง ติดคุก เพราะว่ามา มาเรียกร้องความเป็นธรรม มาทำแบบนี้เนี่ย ก็จะอยู่ดีกว่านะฮะสำหรับผมผมคิดอย่างนั้นนะฮะจะอยู่ดีกว่ามันมันอยู่ไปมันก็เสงเคงฮะอยู่ไปมันก็ น่าเบื่อ นะครับเพราะมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฮะก็คือว่าถ้าทุกอย่างมันกลับไปเหมือนเดิมไม่มีอะไรเนี่ย มันไม่รู้จะอยู่ไปทำไมฮะ สวัสดีครับ
ฮัลโหลหนุ่ม
ครับครับลุงสมครับ
ลุง ลุงสมนะ
ครับ
เออมันมันมันไม่ใช่ถ้าเราลงซาวเสียงเนี่ยเราเราก็ไปศาลากลางเนี่ย นะ
ครับครับ
จัดเวทีที่ศาลากลางเลยดูที่ว่าจะมีออกมาร่วมกันเท่าไหร่เนี่ย
ครับฮะก็คงต้องอย่างนั้นแหละฮะครับ
ถ้าไม่ถ้ามันยัง เออถ้ามันยังมีเหมือนแต่แต่แต่ลุงว่ามันเพิ่มขึ้นนะเพราะไอ้ไอ้ ไอเราเสาเราสูงมันก็คนก็ได้รับฟังขึ้นเพิ่มขึ้นไหมมะ
ครับใช่ฮะครับ
เออยังไงก็ ลุงสนับสนุนเต็มที่เดี๋ยวแต่แต่ลุงขอบัตรไปสิ้นเดือนกันแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรลุงครับผมผมสงสารลุงลุงช่วยผมมาตลอดเลยครับฮะ
เออพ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 อเดี๋ยว ที่ สิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวลุงลุงเอาไปให้นะ
ครับขอบพระคุณมากลุงสมครับฮะ
เออ
ครับ
ลุงสนับสนุนเต็มที่ไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
สู้กันเต็มที่อยู่แล้วล่ะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไงก็เรา เดี๋ยวดู ดูช่วงไหนที่ว่าเออฝนฝนมันบางๆไปนะหนุ่มนะ
ครับฮะ
เอาที่ตลาดกลางเราเนี่ยเดี๋ยวเราก็ช่วยกันออกค่าเวทีวีเธออะไรเงี้ย
ครับฮะ
แล้วก็เวลานั่น ที่จะนี่อย่างว่าเนี่ยเสียอย่างเดียวว่ารถโมบายเรายังไม่ได้นะ
ครับเนี่ยครับผมผมกังวลใจผมอยากได้รถโมบายฮะแต่ก็
เออถ้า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 เราได้เราก็วิ่งประกาศได้แล้วมันก็มันจะได้มีคน
ตอนนี้รวมๆน่าจะได้อยู่ประมาณสามพันฮะครับ
เออเนี่ยเนี่ยประเดี๋ยวลุงลุงช่วยห้าพัน ไม่ต้องกลัว
ครับครับลุงฮะขอบคุณมากฮะ
เออลุงช่วยเต็มที่อยู่แล้วล่ะ
ครับ ฮะ
นะ
ครับผมครับ
โอเคนะให้กำลังใจเต็มที่
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ทั้งทางทางโกติด้วยก็ขอขอให้กำลังใจร่วมกันนะนะ
ครับผมฮะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับฮะ คืออุปกรณ์ยังไม่มีเลยฮะคือจริงๆผมคือตอนนี้เนี่ยผมผมแทบจะเรียกง่ายๆว่าสิ้นหวังนะฮะต้องต้องบอกคำว่าสิ้นหวังแล้วก็มันเป็นแค่ เล็กมากฮะไอความหวังอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันมันค่อนข้าง มองยากแล้วก็ ถ้าไม่ต้องไปคิดเลยฮะ คือคิดไม่ได้ด้วยซ้ำไป ก็เลยรู้สึกว่า เอานะมันมันไหนๆมันก็ไหนๆก็แค่นั้นเองฮะครับ สวัสดีครับ
ครับวันที่สิบห้าตอนเช้า ผมเข้าไปช่วยพันหนึ่ง
โอ้ขอบคุณมากเลยครับครับฮะ
แดงนครลำปางนะ
ครับผมครับขอบคุณครับฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหนุ่มโคราช
ครับ
อ่าผมหนุ่มสุรินทร์นะ
ครับพี่
ครับสวัสดีผู้กล้าสมุทรปราการแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ
อ่าผมจับประเด็นได้ก็คือว่าตราบใดที่เรายัง ไม่ได้ล้มล้าง รัฐธรรมนูญปีห้าสิบกล่องหัวใจของอำมาตย์นี่นะฮะคุณหนุ่ม
อืม ครับ
ยังไงยังไงบ้านเมืองเราเนี่ยก็ต้องเดินไปลักษณะประชาธิปไตยแต่ว่าให้อำมาตย์ ให้ให้เผด็จการขี่คอแล้วก็พามันเดินอย่างนั้นแหละ
อ่าฮะครับ
โดยที่ว่ารัฐบาลที่มาจากประชาชนมาจากระบอบประชาธิปไตยมาจากประชาชนที่เลือกมานี่ฮะไม่ทำไม่ทำงานเท่าที่ควร
ฮะ ครับ
ลักษณะมันจะออกว่าประชาชนเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าให้อำมาตย์น่ะเราไปไหนเราก็เอาอำมาตย์เอาอำมาตย์ขี่คอไปด้วยเอาเผด็จการขี่คอไปด้วย
ครับ
และจะเป็นอย่างนี้ลุมลุกคุกคานเป็นอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็บ้านบ้านบ้านอื่นเมืองอื่นที่ว่าประเทศรอบๆเรานี่ก็เป็นประชาธิปไตยหมดแล้วแต่บ้านเราเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยถ้าเราไม่ไม่รีบทำนะฮะ มันมันจะเป็นลักษณะที่ผมพูดนี่แหละ
ครับ
มันจะไปแบบนี้แหละแบบยังไงก็เอาเขาขี่คอแล้วก็ไปด้วยกันอย่างนี้แหละ
ฮะ
จุดประสงค์ก็คือว่ารัฐบาลเราเนี่ยจะต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่ต้องไม่ต้องแก้ทีละมาตราหรอกล้มล้างทิ้งไปเลยเหมือนคุณหนุ่มว่าเนี่ยล้มล้างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนี่ออกไปเลยเพราะไอ้กล่องหัวใจของมันเนี่ยพอเราล้มล้างเสร็จแล้วเราจะจัดตั้งใหม่หรือว่าร่างใหม่เราจะแก้ยังไงองค์กรอิสระทั้งหลายแหละที่ลูกมือลูกขาลูกแขนอมาตย์มันจะได้ตายไปหมดหมดหมด
ครับ ครับ
ไม่ได้จบสักทีนะคุณหนุ่มโคราช
ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะมีเวลาจะเข้าไปช่วยนะขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับครับสวัสดีฮะ นะครับพี่หนุ่มสุรินทร์นะครับ ผม ผมก็ขอแค่ตรงนั้นแหละฮะก็คือว่า มันจะ ต่อสู้ต่อไป ได้มากขนาดไหน แล้วก็ลุยกันได้ขนาดไหนเนี่ยผมบอกแล้วไงฮะขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องให้การสนับสนุนก็ลุยต่อนะครับ มันควรจะมากขึ้นแต่มันไม่ควรจะเท่าเดิมนะฮะไอ้คำว่ามากขึ้นนี่มันหมายความว่า คือเราทำแนวร่วมให้มันมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับหนุ่มเอ้
ครับฮะ
นี่ลุงเอาไม้ลอยให้สมมวลไปแล้วนะแล้วตังค์ที่ฝากมาก็อยู่กับผม
ครับ ฮะครับ
นะสมมวลมาเอาที่ที่ที่ตึกลุงเลยมาเอาเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าให้ไปเรียบร้อยแล้วนะ
ครับฮะ
ครับอยู่กับสมมวล
ครับ
ครับผม ไม้ลอยก็สองตัวลุงก็ให้ไปอยู่กับสมมวลเรียบร้อยแล้วนะ
ครับฮะ
ครับช่วยเต็มที่เหมือนกันนั่นแหละนะ ครับผมโอเคนะ
ครับ
สวัสดี
ฮะก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ผมอยากให้ ผมอยากให้แต่ละคนเนี่ยมี ได้ได้ต่อสู้สักทีหนึ่งฮะจริงๆครับคืออยากให้ได้ต่อสู้ ผมเองผมก็ จริงๆอะต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณการต่อสู้ สิ่งสุดท้ายเนี่ยจริงๆอะผมอยาก ให้เก็บ นะครับแกนนำนปชเอาไว้เพราะว่า เพราะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราจะขาดจตุพรพรหมพันธ์ไม่ได้นะฮะ สิ่งที่ผมเร่งกระบวนการ อีกทางหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็คือทำยังไงก็แล้วแต่นะครับให้คุณ จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยยังคงอยู่เพราะเขาเป็นความหวังเดียวของ ของเรา ความหวังเดียวของเรานี่หมายความว่า ในการที่จะรวบรวม พี่น้องประชาชนได้เนี่ยมีแค่จตุพรพรหมพันธ์ เท่านั้นนะครับ ที่จะเป็น ที่จะเป็นตัวยึดให้ ถ้าไม่เป็นตัวยึดให้เนี่ย ผมมองว่ามันจะมันจะพังทลายฮะแล้วสิ่งนี้ถ้าเกิดเราทำสำเร็จก่อน นั่นหมายความว่าเราทำสำเร็จก่อนอานิสงส์ที่มันจะได้ไปพร้อมๆกันเนี่ย คือผม จริงๆนะฮะก็คือขอแลกกันเนี่ย ในความรู้สึกของผมเนี่ย การที่ ให้จตุพรพรหมพันธ์อยู่นะครับแล้วก็แลกกับพวกผมเนี่ยผมถือว่าคุ้มนะกระบวนการมันเดินต่อ เราก็คิดกันอย่างนั้นแหละฮะแต่บางทีมันไม่ได้พูดออกมาเท่านั้นเอง ทำยังไงถึงจะประคับประคองทำไงถึงจะฟาดฟันกับกลุ่มอำมาตย์ แล้วก็กลุ่มตุลาการได้เนี่ยมันมีทางเดียวเท่านั้นที่พวกผมจะต้องทำแบบนี้ฮะมันมีทางเดียวที่จะสามารถทำให้คนที่เหลืออยู่เนี่ยไม่ลำบากถ้า จุดกระแสได้ถ้าทำกระแสได้ตอนนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์ขยับตัวเองไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าเป็นอดีตสสด้วยแล้วก็ ถูกจำคุกด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ ที่จะต้องระมัดระวัง จะต้องเดินตามตรงนั้นเพราะว่าได้รับได้ยอมรับไปแล้ว ถ้าพวกเราทำสำเร็จ นะครับทั้งหมดเนี่ยก็ ก็รอดด้วยจตุพรพรหมพันธ์ก็ไม่ติดคุก ก็ไม่ถูก อะไรไม่ถูกดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเหมือนกันนะฮะทุกอย่างก็รอดนะฮะการต่อสู้ของพวกเราก็ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับผมมองว่าเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวผมขอลิงก์จาก โกตีต่อเลยนะฮะเพราะว่าอันนี้ขอแค่มาสรุปกับพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นนะครับก็ติดตามรับฟังจากโกตีต่อเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมหนุ่มโคราชขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
นะ ขอร้อง เคยเห็นไหมไอ้ลิ้มคนนี้ดูดีๆเหมือนจะเก่งนักทำอะไรเจ๊งบงส่วนมากถูกศาลหลักให้ล้ม